เอามาปิดท้ายข่าวในวันนี้ คือเอาจริงๆป่ะ อยากดูมากเลยอะ
ไม่อยากดูนะ แต่ก็
แต่ติดนิดนึงไหมช่วงนี้
ตอนนี้ก็ยัง อ่ะเดี๋ยวรอลงสตรีมมิ่งแล้วกัน
โอ้ย
ไม่แต่บางทีเดี๋ยวนี้มันไว
เออ
เพราะว่า
ไม่คือใจ
เขาเขาเพราะว่าส่วนมากตอนนี้หนังเขามี plan ขายให้สตรีมมิ่งอยู่แล้ว เพราะว่ารู้ว่ารายได้จาก การที่มัน on air ในโรงเนี่ยนะฮะที่ฉายในโรงมันมันน้อยอยู่แล้ว
อืม ไม่เอาจริงป่ะ เพื่อนทำงานโรงหนังไง
อ่า
กลัวมัน เกรงใจมันกลัวมันเจ๊งเอาจริงป่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับนะว่าโรงภาพยนตร์เนี่ยหนักนะ
อืม ใช่
ผมว่าคนเนี่ยต่อให้คุณเว้นระยะห่างณตอนเนี้ย
เพราะเขาเว้นให้อยู่แล้วนะเขาเขาเขาเว้นสองที่สองที่สองที่เลยนะ
ไม่แต่เอาตรงๆป่ะ
อืมเราก็ยังไม่กล้าไป
คือช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย ก็คุยอยู่บ้านป่ะ
อืม ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
ใช่
เออแต่หนังเรื่องนี้อยากดูมากเลยเนี่ย Seo Bok เนี่ย
อืม
นะฮะเอาไปกระตุ้นกันว่าใครที่อยากดูก็มีสองช้อยนะฮะรอสตรีมมิ่ง หรือว่าคุณจะ
ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเอง
แล้วก็ไปดู
อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็ไปดูในโรงภาพยนตร์ติดตามครับ อ่ะเพราะว่าเป็นหนังที่ได้สองพระเอกตัวท็อปแห่งวงการบันเทิงแดนกิมจิกงยูพักโบกอมโอ้โหคุณเอ้ย ประชันบทบาทกันครั้งแรกเลยนะฮะใน Seo Bok เรื่องราวของมนุษย์โคลนนิ่งหรือว่าสิ่งมีชีวิตอมตะร่างแรกของมนุษยชาติ ที่สวมบทบาทโดยพักโบกอมนะครับได้กงยูเนี่ยมารับบทบาทเป็นอารักขาความปลอดภัยซึ่งเป็นผลงานที่แฟนๆทุกคนรอคอยแล้วก็คาดหวังกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเข้าฉายเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนี้รวมทั้งในไทยที่เกาหลีใต้นะครับมีจำนวนเนี่ยที่ขายบัตรเนี่ยได้ประมาณสัก สองแสนหนึ่งหมื่น ใบนะฮะ หลังจากเข้าฉายมาเกินสัปดาห์ถือว่าเปรี้ยงน้อยกว่าที่คาดครับ
อ่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลจากโควิดเนาะในช่วงที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้ก็เหมือนจะกลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ส่งผลให้กระทบกับคนบันเทิงเกาหลีที่ก็ต้อง ไปตรวจหาเชื้อเนี่ยกันไม่น้อยในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแล้วก็หลายคนก็ไม่ออกมาดูหนังกันขณะเดียวกันครับชาวเกาหลีเนี่ยก็แล้วก็แฟนผลงานที่ได้ดู Seo Bok แล้ว หลายคนบอกว่าเออมันก็สนุกดีนะ
เออ
สมกับการรอคอยแหละแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะคาดหวังไว้สูงเกินไปนะฮะถ้าเกิดดูเพลินๆก็ดูได้ซึ่งการที่คนดูไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่กลับมาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ยอดในเกาหลีใต้มันไม่ค่อยพุ่งสักเท่าไหร่ครับ
อืม โอเคละตัดสินใจละ
อืม
รอสตรีมมิ่งนะ
แต่ไม่ทำมีความคาดหวังเยอะเพราะว่าสองคนนี้ก็เป็น
เออ
เบอร์ top ๆอยู่แล้วของเกาหลีใต้นะฮะ
ใช่ อืม
รอสตรีมมิ่งเหมือนกันครับ